ครับหมีควายกัดชาวบ้าน,นะฮะมีความคืบหน้าเรื่องนี้คือว่าฝ่ายปกครองในพื้นที่ตำบลบริบูรณ์ฮะที่อำเภอสีอชมพูจังหวัดขอนแก่นนี่นะฮะก็มีการประชาสัมพันธ์นะครับว่าห้ามชาวบ้านครับเข้าใกล้เขตป่าแล้วก็พื้นที่การเกษตรในพื้นที่ครับหลังจากว่าพบหมีควายไปทําร้ายชาวบ้านขณะที่เจ้าหน้าที่ส่วนอนุรักษ์สัตว์ป่าสํานักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่8ขอนแก่น เร่งนะครับวางแผนเลยนะฮะผลักดันให้กลับเข้าป่าไปให้ได้นะครับเมื่อวานนี้มีความเคลื่อนไหวแล้วครับเจ้าหน้าที่กู้ภัยตำบลบริบูรณ์อำเภอศรีชมพูจังหวัดขอนแก่นเร่งปฐมพยาบาลชาวบ้านที่ได้รับบาดเจ็บหลังจากที่ถูกหมีควายเข้าทําร้ายขณะที่ร่วมกับเจ้าหน้าที่ส่วนอนุรักษ์สัตว์ป่าสํานักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่8ขอนแก่นเนี่ยนะครับแล้วก็ฝ่ายปกครองอำเภอศรีชมพูผลักดันกลับเข้าป่าครับที่บริเวณท้ายบ้านโคกป่าก,ากุง ตำบลสีชมพูอำเภอสีชมพูจังหวัดขอนแก่นนะฮะและเมื่อวานนี้ครับคุณผู้ชมฮะชาวบ้านคนนี้ครับถูกหมีควายกัดที่มือครับและทีนี้เนี่ยคือว่าไปพบรอยเท้าวคล้ายกับอุ้งเท้าหมีด้วยมีการแจ้งเจ้าหน้าที่ตรวจสอบพบว่าเป็นหมีความสูงประมาณสักถึงร้อยห้าสิบเซนิเมตรน้ำหนักประมาณ200กิโลกร,รัมบริเวณทุ่งนาท้ายบ้านสีชมพูจากนั้นเนี่ยชาวบ้านแล้วก็เจ้าหน้าที่ได้มีการติดตามรอยเท้าหมีจนกระทั่งเนี่ยพบว่าหมีได้เข้ามาหลบในไร่อ้อย บ้านโคกป่ากกุงเลยวางแผนนําผลไม้มาล่อเพื่อยิงยาสลบแล้วครับแต่ว่าหมีเนี่ยนะฮะเห็นคนก่อนครับก็วิ่งเข้าทําร้ายเลยแล้วก็วิ่งเข้าไปในป่าอ้ออีกครั้งเบื้องต้นเนี่ยคาดว่าหมีควายตัวดังกล่าวนะครับได้ลงมาจากขาบอยยุทยานแห่งชาติภูเวียงแล้วก็เข้ามาหากินในพื้นที่การเกษตรจนกระทั่งมีชาวบ้านมาพบรอยเท้าครับค่ะแล้วเดี๋ยวจะ ได้ดําเนินการในการหาตัวแล้วก็ไล่จับกันนะคะเพื่อที่จะนําไปปล่อยในพื้นที่ป่าอนุรักษ์ต่อไปนายอารีสอนตางปลัดอําเภอสีชมพูตอนนี้ก็แนะนําให้ผู้นําชุมชนไปประชาสัมพันธ์เลยนะคะบ,บอกต่อๆการให้ลูกบ้านเนี่ยใช้ความระมัดระวังเลยค่ะระวังอันตรายจากหมีกันด้วยเพราะเชื่อกันว่าหมีควายตัวนี้เนี่ยอยู่ในอาการตกใจ มันก็กลัวเราเราก็กลัวมันเหมือนกันนะคะพอมันมาเจอคนเยอะๆเนี่ยคะ่ะแล้วก็โอ้โหมีการส่งเสียงไล่ตะลุมบอลสัญชาตญาณนะคะเขาก็กลัวเหมือนกันนะคะอ,อาจจะอยู่ในอาการตกใจและทีนี้ถ้าหากว่ามาเจอจังๆ<อ>เขาก็กลัวเราจู่โจเหมือนกันนะคะก็อาจจะเข้ามาทําร้ายคนได้นี่กัดชาวบ้านหลายคนเนี่ยเมื่อวานนี้ชาวบ้านเขายืนยันนะคนที่ว่าถูกกัดที่ที่มือบอกว่าเป็นหมีควายจริงๆแต่ว่า พอมันกัดเสร็จนะฮะคือหมีมันก็วิ่งหนีไม่รู้ทิศทางแล้วว่าไปที่ไหนกันแน่เลยนะครับก็ต้องแจ้งให้ชาวบ้านเนี่ยเฝ้าระวังกันหน่อยนี่ยชายคนนี้ฮะถ<ะ>ูกกัดที่มือครับล้มลุกคุกคลานกับโมสมคืยเหมือนกันนะดูสังเกตนะ,ะที่ว่าฝั่งด้านขวามือของเขาเนี่ยครับโอ้